สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel อยู่ใน คอนเทนต์จะบอกว่าเกมก็ไม่ได้ เพราะวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับpoe 2 หรือ Path of Exile ภาค 2 นะครับ ที่จะเปิดให้ Early Access กันในวันที่ 5 นี้เนาะแต่ว่า คิดว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนจะมีคำถามเหมือนผม ผมเป็นหนึ่งในคนที่มีเป็นคำถามว่า เอ๊ะ ภาคหนึ่งเนี่ย เราเติมเงินไปเท่าไหร่ เพราะเขาบอกว่าภาค 2 เนี่ย คุณจะเล่น Early Access ได้ฟรี ถ้าคุณเติมในภาคหนึ่งไปแล้ว 480 ดอล หรือไม่งั้นก็เสียเงินซื้อเข้าเล่น Early Access ก็คือเสียเงินซื้อค่าเงินในเกมไปเลยตรงๆ หรือซื้อ skin แฟชั่นก็จะได้ Key Early Access เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซื้ออะไรจ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้าง แล้วเราจะกลับไปเช็คได้ยังไงว่าใน poe 1 เราเติมไปเท่าไหร่นะครับ มา อันนี้เราอยู่ในหน้า Steam นะฮะ เป็น Steam เดี๋ยวผมขยับหน้าจอได้ไหม ได้อยู่ โอเค เป็น Path of Exile ภาค 2 ของ Steam นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่า เนี่ยคุณต้องจ่ายแพ็ค3แพ็คนี้นะฮะ เพื่อที่คุณจะเข้าไปเล่นใน Early Access ได้ หรือ คุณเติมในภาค 1 ไปแล้ว 480 ดอลเดี๋ยวเราไล่จากแพ็คก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเช็คนะฮะว่าภาค 1 นั้นเช็คยังไงนะครับ โดยที่แพ็คแรกนั้น 700 กว่าบาทหรือ 800 บาทใน Steam เนี่ยนะ คุณจะได้ค่าเงินในเกมทั้งหมด 300 point เอาไปซื้อของหลักๆ ก็คนที่ยังไม่เคยเล่น Path of Exile ผมบอกเลยว่า ควรจะเติม เพราะว่าอย่างน้อยคุณต้องซื้อ คลัง stash ไปเพื่อใช้ ไม่งั้นเล่นลำบากมากครับ อย่างน้อยต้องมีคลังค่าเงินแน่ๆ อันหนึ่งแน่ๆไว้เอาไว้ใส่แร่ต่างๆนะ ไม่งั้นแบบ แร่มันจะยุบยับยุบยิบไปหมดเลย ซึ่งไอ้คลังตัวเนี้ยจะจัดระเบียบ ให้เราเห็นคลังได้ง่ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็ ต่อมาครับในแพ็คที่ 2 กับ 3 เนี่ย มันจะได้ เป็น อันนี้ไม่บอกเหรอ ต้องบอกสิ จะได้ Armor Set นะครับ แต่ว่าอ๋อก็เป็นรูปตรงนี้เลยนะ เนี่ยจะได้เซตนี้ทั้งหมดเลย จะมีไอ อาวุธผ้าคลุมเสื้อ หินประดับบ้านนะครับ สัตว์เดินตามเนี่ยนะโอ้จริงๆ สัตว์เดินตามตัวนี้ก็แอบน่ารักใช้ได้นะเนี่ย นะครับ ก็เป็นแพ็คที่ผมมองว่าแพ็คนี่คือแพ็คที่คุ้มนะ เพราะว่าคุณได้เครดิตที่ 600 เครดิตนะครับ แล้วก็ได้ skin แฟชั่นต่างๆ ไปใช้งานด้วยนะครับผม ไอ แพ็คนี้จะอยู่ที่ 1,500 ซึ่ง หมายความว่าเราเหมือนอันแรกเราได้แค่เหรียญเงินในเกม 300 เหรียญ แพ็คที่2เนี่ยเราเหมือนเราจ่ายซื้อ 600 เหรียญนะแต่ว่าเราได้แฟชั่นมาด้วย นะครับ ส่วนแพ็ค ที่3นะฮะก็จะแพงขึ้นมาอีก ซึ่งก็จะได้ Early Access to Path of Exile ภาค 2 เช่นกัน แล้วก็แต้ม 1,000 แต้มกับ skin แฟชั่นตามนี้เลย นะครับ ซึ่งถามว่ามันจะคุ้มไหมผมมองว่าถ้าเกิดชอบแฟชั่นก็ซื้อ อันนี้มันอยู่ที่ความชอบของแฟชั่นละ ซึ่งคุณสามารถเข้าไปซื้อในเว็บเนี่ยได้แบบ สูงกว่านี้อีก ใน shop แน่ ๆ เลย shop buy pack นี่ครับ นี่ครับคุณถ้าดูในเว็บคุณเห็นว่ามันขยับได้ด้วยนะ เออ เห็นปะ ใน60 ดอลแต่ว่าถ้าเกิดซื้อในเว็บอะผมว่ามันแพงกว่าซื้อผ่าน Steam ที่เป็นเงินบาทนะ ซื้อ Steam เงินบาทมันถูกกว่านะครับ โอ้นี่กับ She-Hulk นะฮะ ก็ 240 ดอลแล้วก็มีเสื้อยืดให้นะครับ เสื้อกันหนาว ก็ใครที่เป็นแฟนเกมนะฮะ แนะนำเลยฮะ ผมว่า ช่วงเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบสุดแล้ว หรือว่า 480 ครับ 480 ดอลครับ ชุดลูลามาเห่าเลยฮะ อุ๊ย ไม่ได้จะกด เออ โดยที่ว่า เออปกติมันต้องมีลิงก์ให้ผมเข้าไปดูได้นะ video explanation นี่ไง คุณสามารถเลื่อนมาดูวิดีโอได้นะฮะว่า ไอแพ็คเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มันมีpreview ให้ดูนะเดี๋ยวผมกดให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน
If you just want early access to PoE 2,
โอ้ยดังมาก
then you can get a key in the 30 US immediately.
เนี่ยก็ไปดูในเครื่องของตัวเอง นะจะเห็นชัดๆ
On top of that, you'll receive the Iron Count's Zweihander to apply to your one-handed or two-handed swords.
อันนี้เขาจะโชว์ skin ทุกอันเลยนะ
Sign of trouble.
เนี่ยเรามีวิ่งให้ดูเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็น
Become the ruler of the desert with the King of the Farad'n supporter pack.
effect skill มันเป็นหน้าตายังไงเขาก็จะทำเรียกว่าเอาให้เราเห็นเลยว่า skill หน้าตาเอฟเฟกเป็นยังไงนะ เนี่ยเอฟเฟกที่เปลี่ยนไปเป็นยังไงผ้าคลุมเป็นยังไงนะฮะ กราฟิกต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากซื้อแพ็คนี้ไปเป็นยังไง เขาก็จะโชว์เรียกว่า น่าจะทั้งหมดเลยนะ เออปกติผมจะซื้อผมก็จะมาดูตรงนี้แหละ ว่าแบบ เออโอ้นี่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  มีหนังสือที่จะส่งที่บ้านมาให้ดูด้วยนะว่ามันใส่อะไรเนี่ย ก็เป็นรายละเอียดตัวละครนะฮะ คือไม่ใช่แบบเป็นเนื้อหานะ เป็นภาพรายละเอียดตัวละครในมุมต่างๆ ในชุดต่างๆเฮ้ยผมว่าก็ สำหรับแฟนพันธุ์แท้เลยแล้วกันเนี่ยนี่ดูที่แปะหลังสิอลังการอยู่ แต่จอผมเล็กเนาะขออภัยคุณก็ไปกดดูในเครื่องของคุณได้นะฮะ ก็อันนี้อยู่ที่งบแล้ว เพราะว่าจริงๆ 480 ดอลก็ค่อนข้างแพงแบบแพงแพงมาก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 เลยนะครับ มาต่อกันที่เราจะเช็คยังไงนะฮะว่าเราเติม 480 ดอล ในภาค 1 เพื่อที่จะเข้าไปเล่น Early Access ภาค 2 ได้ฟรี เราดูได้ยังไงนะฮะ ก็เข้ามาที่เพจ ของ PoE เป็นเพจ Official ของ PoE เลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจ Official ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะมีอีกลิงก์หนึ่งให้ด้วยนะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บคุณไปที่Home นะครับ กด My Account นะครับผม แล้วแถบขวามือตรงนี้นะครับ ที่เมาส์วงๆอยู่ตรงนี้นะ จะมีคำว่าview transaction อันนี้คือ transaction ที่เราเคยเติมไปทั้งหมดเนาะ ให้คุณลากทั้งหมดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด copy ครับผม copy ธรรมดาเลยครับ เอ๊ะอันนี้คืออะไรนะ ไม่น่าเกี่ยว อ๋อ อันนี้เหมือนบอกประวัติที่เคย อันนี้เหมือนบอกประวัติที่เคยซื้อเลยเนาะ เอะสักครู่ ก็ เดี๋ยวก่อนนะ กลับมา กลับมากลับมา โอเค คุณ copy ตรงนี้วิธีที่ผมทำให้ดูอันเนี้ยง่ายสุดละ ไม่ต้องดูวิธีอื่นละ อ่ะ คลิกขวา copy นะครับผม แล้วก็ไปอีกลิงก์หนึ่งนะครับ ลิงก์นี้ผมจะทิ้งอยู่ใต้ description เหมือนกัน จะเป็นลิงก์เกี่ยว กับ เป็นลิงก์ sum เป็นลิงก์ดูว่า total spending เราอะเท่าไหร่ จะมีกรอบอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเช็คหน้าจอสิ โอเค เห็นนะ กรอบซ้ายนี้ครับ เอาที่ copy นะฮะ paste ลงไปในนี้เลยครับ paste ตามนี้ครับ แล้วก็ process data ครับ ก็จะขึ้นมาเลยว่าเนี่ยของผมเติมมาทั้งหมด 360 ดอลลาร์ นะ ก็แค่กด 2 ลิงก์ กดลิงก์เพจ Official Login ให้เรียบร้อย เข้าไปที่ My Account นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ Login เสร็จปุ๊บ ไปที่ Home My Account แล้วก็ View Transaction นะครับผม แล้วก็ Copy ที่เป็นข้อความตรงกลางนี้ทั้งหมดเลยนะครับ Account Transaction เนี่ย Copy มาใส่ในช่องนี้นะฮะ แล้วก็กดวางลงไป ก็จะได้ว่าคุณเติมไปเท่าไหร่ เพียงเท่านี้คุณก็จะรู้แล้วคุณต้องเติมเงิน อีกไหม หรือว่าไม่ต้องเติมแล้วรอเล่นฟรีได้เลยนะครับผม ก็ถ้าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคอนเทนต์ POE 2 อื่นนี่ขอดูก่อนว่าจะมีทำหรือมาหรือเปล่า เพราะเอาจริงๆ ถ้ามีช่องอื่นทำได้ดีกว่า หรือทำได้ละเอียดแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเท่าไหร่ แต่คอนเทนต์อันเนี้ย วิธีการเช็คว่าเราเติมเงินไปเท่าไหร่ ผมยังไม่ค่อยเห็นใครทำเท่าไหร่มีแต่แบบเติมเงินเท่าไหร่คุ้มอะไรยังไงบ้างแล้วกันเนาะ ก็ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ในใจทุกท่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ